สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนินจานะครับ วันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ warz เซิร์ฟเวอร์เอ่อ TigerZ นะครับโอ้โหคิดตั้งนานนะครับ ก็วันนี้นะครับเราอยู่ในเซิร์ฟ TigerZ พูดไปแล้วนะครับ ก็ใครที่ตามผมมา รับเป็นโปรโมชั่นห้าร้อยไปเลยฟรีๆนะครับ
เก็บของโอ้หวยแม่งหนุกเลยว่ะ
ทุกคนก็ตามนี้นะครับ ทุกคนนี่นี่เลยนะครับทุกคน
เก็บธรรมดาเก็บไป
มีตัวละครด้วยนะเป็นตัวละคร
กูยังไม่เก็บเลยท้อกับเด็กเรื่องนี้ว่ะ
ตัวละครชิวๆนะครับเอาไปเล่นชิวๆนะครับโปรโมชั่นห้าร้อยไปเลย สบายมากนะครับเซิร์ฟนี้
มาดิ
เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงเราจะออกไปนัวเลยแล้วกันนะครับ จะได้แบบไม่เสียเวลาคนดู
เฮ้ยไม่จะลุมกูถามกูเหี้ยอะไรวะ ในหนึ่งไม่เป็นหรอ
อ๋อหนึ่งเป็นงา ดูตัวละครพี่ไว้นี่น้องไซตามะตัวแจกก็เปล่าก็ไม่รู้
อะไรอะอะไร
ตัวแจกวะเนี่ย
ได้แค่นี้เอ้าไอ้เก่า
มาแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
อู้เจ็บอยู่นะครับ เอ่อมันยิงกระสุนกระจายป่าวะโอ้ยิงกระสุนไม่กระจายเลยนี่หว่าโอ้โหจิบหายละ กระสุนไม่กระจายวะเฮ้ย แบบหนึ่งละกันกระสุนไม่กระจาย ฮะยิง
จะตาย
จะตายเปล่า จะตายจริงหรือเปล่า หนึ่งนะอุ้ยตายหนึ่งว่ะ น่าจะต้องเบิ้ลหัวเยอะๆกี่เม็ดไม่รู้ ตัวนี้เกือบตายหนึ่ง ใส่กระสุนก่อนรีแม็กแป๊บ ไม่รู้นะว่าต้องหัวกี่เม็ด อ้าวเจ้าเข้าเซฟเฉย มาดิ มาดิหนึ่งหนึ่งมาดิมาดิหนึ่งหนึ่งมาดิหัวทุกเม็ดอ่ะ อุ้ยตัวนี้หัวทุกเม็ดเลย อุ้ยตกโอ้โห มาดิเพื่อนนายเรากับนายเรามาหนึ่งหนึ่งกันดีกว่า แบบลูกผู้ชายโดนลุม เป็นลูกขี้ลุมกันไงวะ ขนาดโดนยิงพี่ไม่ตายเลยอ่ะน้อง ก็แค่มืดสอง
เอาดิ เอาไซ
ตัวละครไม่เหมือนเพื่อนแล้วแบบ
เอ๊ะมันดัก
แบบผมโดนยำมะเนี่ย นี่คือผมโดนยำแล้วนะ แล้วตอนไหนผมจะยิงมันตายวะ มองกระถามเอ้ยเฮียไซตามะมาใส่เด็ดอะไรวะ ยิงไม่เห็นตายเลย
เฮ้ยมึงไม่เอาเนจาเอาปืนเชี่ยอะไรวะงง ตัดมาดิ
มันกี่เม็ดกันวะ โอ้ยโดนยิงหลังไอ้เหี้ยฮู้โอ้โหโดนยิงหลังตายไอ้เวน โอ้โหพวกมึงนี่มันหน้ากันมากอ่ะกูบอกเลย ที่ส่งวะเนี่ย เอ้ยแต่มันยิงหัวกี่เม็ดวะเนี่ย แล้วผมโดนปืนไก่ยิงตายด้วยนะ
จบแล้ว อะไรเนี่ย
แม่ง
ไม่ได้กูออกเต้แม่งเลย อ๋อเต้กูมาก็ไม่เล่น
หลังก็มายับกูอีก โดนก็โดนลุม สบายละกูวันนี้แต่ก็ไม่เป็นไรครับ
โดนจาหมด
ไอ้บาสไปไหนอะบาส
ผมเล่นได้ ผมบอกเลย มันไม่ได้ถึกมากแล้วก็ไม่ได้เปราะมากเพราะฉะนั้นผมเล่นได้ แต่ถ้าโดนลุมก็ไม่ไหวอย่างเงี้ย ว้าว what the fuck shit อ๊บ ช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อนเออสวยเพื่อนต้องเงี้ย ทีมเวิร์กว่า ถึงกูยังไม่ตีกูก็รู้งาน เอาแม่งเลยชอบลุมดีนักไอ้เวน เอาแม่งเลย ชอบลุมดีนักเหรอ
จุดประสงค์เราคือลุมไอ้ไซนามะ
เฮ้ย เก็บของกัน ใครโดนลุมว่าคนไหน ใครเป็นใครผมก็ไม่รู้นะครับตอนนี้ ผมก็มั่วแหลกมัน ผมมั่วแหลกจัดเลย กูจะแตก
เอาเนจาไม่ลงมากูเฉย
ฮึบ ฮึบ เอฟห้ากูพวกมึง เดี๋ยว เอฟห้าเราพวกกัน โหแม่งสามตัว
ทีนี้เจ๊ผมเปล่าเหรอ
What the fucking shit
อยากหนัวมากกว่า
เอาไปไงเนโน่อะ
เฮ้ยชุบเฮ้ยชุบ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เหนียวของก็แตกไปซะ
ไอ้ไม่ดูเพื่อนเพื่อนเองมา
จะไปไหนอะ ไม่เห็นเก๋าเลยโอ้ติดมันก็บัก
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยแป๊บนึงคันตา คนเขากำลังอ๋อเอฟห้านี่หว่า เอฟ ห้า มึงเกากูไหม เอฟ ห้า อ่ะ เอฟ ห้า กูไซตามะกูรู้ว่ากูจะโดนลุม ศึกของเรามันต่างกันแบบ ยิงกูเจ็บมาก ยัดหัวกูทุกเม็ดเลยปะเนี่ย เฮ้ย ไม่ไหวกับมันท่านนึงถอยก่อน
กูต้องก๊อตให้มันโหดจริงๆ
เฮ้ย จ้าอุ้ยเอ็ม ปืนอะไรอีกวะเนี่ยโอ้ยยังเจ็บเลย โถมโถม
ดูมันเลย
มันไม่สถานมันไม่สถานเลย ไอ้เหี้ย
เฮียไม่สถาน
เอาเฮียเอาเฮียกระแต
ไอ้เหี้ย
โฉมเลยยิงเขา
ไม่มันไม่สถานเลยอะ <laughs> ไอ้เหี้ยมันไม่สถานเลยทุกคน มันไม่มีความเจ็บเลยเมื่อกี้ โอ้โห มันขี้โกงเรา <coughs> อย่างนี้เราต้องเอาคืนบ้าง มันโกงเราก่อนเราก็ต้องโกงมัน Let's go แล้วเถอะไปซะละ รอเลย
อะไรเนี่ย เป็นเคไม่ได้เท่าไหร่นะยิงไม่เลยนะ รอกูเดี๋ยวรอกูได้ไอ้สัสไม่ได้หัวอะไร
ฮะทำไมหนอเมื่อกี้ตบกูดิ เมื่อกี้ตบกูนี่ บอกแล้วอย่าตบพี่ไอ้น้อง ชิวฮ่าฮ่า
ไม่มีหัวตัวมา แต่ใจกูสู้อ่ะ ไม่ไม่จะลงกูทำไมอ่ะกูแค่มี เอ็ม เค เอง นัวดิเอามานัว อยู่นี่ครับ
เมื่อกี้เมาส์กูเป็นอะไรวะเมื่อกี้เมาส์กูมันทำไมหักเอง
เอาดิ
เฮ้ย
คนเรียกกูปะ
เมาส์กูหลอนหรือเปล่าวะเมื่อกี้อย่าบอกว่าสายเมาส์ขาดนะแม่งโคตรเหี้ยเลยนะผมบอกเลย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวไม่ไหว
รับฟรีดิ
ไม่มีหัวตัวไม่ไหวจริงๆ
ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย เฮีย ตามกดตามกดจนตายมึงเอาอีกคนมาละมึงเอาอีกคนมาละมึงยิงกูเข้าเหรอ ก็เข้าแหละ เอ็งโกงพี่ก่อนนะไอ้น้อง ไอเอสอีกแล้ว มาดิเอส ฮุกะ เฮ้ยมันไม่ตายเฮ้ย มันว่าตายเลยจังไรวะเฮ้ย กูงงว่ามันไม่ตายได้ไง ดอกเมื่อกี้คือควรตายจัดเลย
โอ้ยน้องรักเอ็งอยู่ไหน โอ้โหเอ็งตายได้ไงวะน้อง
ใครเนาะ
โอ้ยเหี้ยเซ็ตแชร์แม่งแรงจังวะ
ฮะ
เซ็ตแชร์แม่งแรงจังวะ
ต้องซื้อแชร์เหรอ
กูไม่รู้อีเหี้ยตอนกูมาเล่น
มันไม่ใช่ซื้อแชร์
ตอนมันเปิดใหม่ๆมันเป็นเซ็ตแชร์
กูแชร์กูไม่ได้มันไม่ใช่ดิ
อุ้ย
ตายตายตาย
มึงโดนมาเลย อืมอย่างนั้นแหละโดดลงมาก็จะโดนกดหัว หุ้ยมืด
ตายกูจะตายอ้าว
ไม่ตายแล้วเหรอวะผมยัดหัวไปโคตรเยอะเลยเมื่อกี้เฮ้ยผมจะตายแทน
กูยิงอยู่มันจะแตกมันจะแตก
เฮ้ยโอ้โหดีตาล่วง ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยเอาเอาเอาเพื่อนเอาเอาเพื่อนเอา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 
โอ้เปิดก๊อตปะ
ทำไมยิงมันไม่ตายไอ้นี่ยิงไม่ตายอะเมื่อกี้ เฮ้ยทำไมนอนยิงไม่ตายอ่ะ
วันนี้ขอเข้าแก๊งใหญ่เลยนะ
โหขนาดนอนแล้วน่ะไอ้เชี่ยมึงเปิดก๊อตวะเนี่ย เกิน เบอร์พูด เฮ้ยนอนให้เขายิงยังไม่ตายดิ
ถ้ากูมีหัวโตโทบีนะสัตว์มาดิ
เอ้า ไม่แล้วทำไมหัวมันหายวะหัว เอ็ม เค เมื่อกี้เนี่ย
ฮะ
ของของไอตัวไซตามะกูยิงหัวมันแตกแล้วทำไมหัวไม่มีวะ
กี่รอบวะ
เพื่อนเอฟห้ารับติ้นเลยดิ เอฟห้าเพื่อน
ฮะ
รับรับรับติ้น
โอ้โหเล่นเกียร์อีกแล้วไอ้เฮียโรสไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูเองเพื่อน
เอามันดิมึงมึงทำไมต้องวิ่งหนีอ่ะ
เอามา
เฮ้ยพ่อลุงคนเดียว
สัตว์เอ็ม เค อย่างแรงนะ
เฮ้ยอ่าฮะ
กูไม่มีหัวแอปมึงเอาหัวให้กูดิ
วู้
กูไม่มีหัวกับตัว
เอาหัวเอาหัวเพชร เอ็ม เค ให้กูยืมดิ
หัวอะไรอะ
เพชรเอ็มเคน่ะ
หัวกับตัวโทบี้เอามา
หัวอะไรอะ
หัวเพชรแชร์ครับเพชรแชร์ที่ไม่เล่นน่ะที่เล่นใหม่อ่ะ
หัวคุย
ไอ้เหี้ยไม่ล้มไม่ได้เก่งเลยเนี่ยแต่ละ
ที่ตอนที่กู
ทีนี้ผมไม่มีของ
ตัว
กูเล่นอยู่คนเดียว
เล่นแล้วผมจน
โอ้โหหลอกจนลุงเอ็ม เคดิ
เอาไอ้นินจาเอาไอ้นินจา
ลุงโถมันลุงโถมันเร็วจะยิงกู
เอาเอาดูวะ
มึงจะยิงกันหาพอมั้ง
<laughs>
เอามันบักเกียนกันวะ
ห้องน้องน้อง
เอายิงจ่ายแล้วแต่
นิจาอยู่ใส่กันนิจาอยู่นี่ล่ะเด้อ
เข้ามาเข้ามา บอกว่าจะยิงกันเป็นวะหืม หืมบักซัด
ใจยิงตายแล้วหนึ่ง กูจะตาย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 ช่วยกูด้วย
หัวทุกเม็ด
ไอ้มันตายไม่ได้ตายตายแน่ตาย
ปวดตัวโลกคอน
เฮ้ยอ้าไอ้เหี้ยนินจาล่วงไอ้วิ่งเข้า
แน่ตายแน่
safe ดีๆมาเข้างานประเด็น
ออกเลยเจ้าหัว
ไอ้เหี้ย ไม่ไหวเลยหมดแล้วของกูหมดแล้ว
เย้
โอ้โห
มึงเนี่ยมีใครมีใส่หัวตัวไหม
จบเลย เฮ้ยผมใส่ให้คุณเบหก
มันต้องมีมันต้องมีคนพิเศษอยู่วะกูได้ปืนอ่ะ
กูมีตัวเศษ
โอ้โหจบแล้วชีวิตนี้ ผมตายอะครับ
โอ้เฮียทำไมกูเล่นแม่งขี้กากเลยวะปืนเฮียนี่
เฮ้ยเอ้า
ไปเพื่อนไปเลยเพื่อน
สวยสวยแอดมินแอดมินแม่งรู้งาน แอดมิน
เอา เอ็มเคสองคน
แอดมินแม่งรู้งานว่ะ
บอกแค่ตมาเหรียญที่เฮงแต่ว่ากูเหรียญที่กากแต่ว่า
บักหัวคุย
กูหยิบที่เขียวดอก
ว้าว
บักคุย
ได้ของมาฟรีอีกเลยจ้า
เฮ้ยเอา
เฮ้ยคนเดียวคนเดียวพอคนเดียวพอคนเดียวพอ
คนเดียวพอคนเดียวพอว่าขอร้อง
มาดิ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 มามาหนีหนึ่งหนึ่งเลยมา
เออมีของตัวกูหนึ่งกับมึงนะ
ปืนมันไม่ได้ยิงรัวนะแต่มันเป็นเสียงยิงรัวทุกคนเข้าใจ feel เข้าใจ feel คำว่า ปืนมันไม่ได้รัวแล้วเสียงยิงรัวปะ
เพื่อนเจนเพื่อน กูมืด
คนในไม่ออกคนนอกไม่เข้างงว่ะ
อ้าวกูจะตาย
เฮ้ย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 กี่ตัวปะเนี่ย
ไม่เหรอ
ยากเลย
เฮ้ยเฮ้ยนอเฮ้ยนอเฮ้ยนอแป๊บนึง เฮ้ยนอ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 
แล้วรักมึงมีหัวกับตัวไหม
แป๊บนึงตั้งหลัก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 
ไม่มีว่ะ
มึงเอาเอามาให้กูเล่นนะ
เอ
หลังหลังเพื่อน
อ เฮ้ยกูเสียวมาลุม เฮ้ยอย่าปิดกูดิอย่าปิดกูดิอย่าปิดบังกูดิเฮ้ยกูเดี๋ยวกูตายกับมึงอีก เฮ้ย ลุมกันโพด เฮ้ย ฮึบ จังหวะผมยากู
เอามาไปเก็บปืนกู ไปเก็บ
พวกมึงชอบแตกการการการตอนกูแตกเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วกูไม่ได้หัวตัว
เฮ้ย
โอ้หัวทุกเม็ดมาแตกเอา
ที่ ตั้งแต่ตั้งแต่มาเล่นเซ็ต เอ็ม เค ก็คือกูเสียอย่างเดียวเลยน่ะไอ้สัตว์เลย
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่ากูกระจอกว่าแม่งนี่นี่ตายอยู่
เฮ้ยเอ้าปั๊มยาแล้วนะ ไอ้เหี้ยกูปั๊มยาแล้วนะได้ยินเสียงไหม
เกมก็กากที่ฉี่เลย
ถ้ากูมีหัวตัวนะฟังปากกู
ไอ้เวน
แล้วจะมีบ้างนะ
ก็หัวตัวมันอยู่กับกูอะเพื่อน หัวตัวมันอยู่กับผมเว้ยผมผมเก็บหัวตัวมา โคตรดีเลย แอดมินมึงต้องทำงานอีกแล้วแหละเซตที่สามแล้วแอดมิน
เฮ้ยนินจาตั้งแต่ว่ากูจะได้ปืนมึงเมื่อกี้ยิงแตกนินจาเก็บปืนอยู่แล้วกับเซฟไม่หรอ
ฮะ
กูเก็บ
เมื่อกี้ยิงแตก
เปลี่ยนเซตเปลี่ยนเซตดีกว่าเล่น
บักนินจายิงเก็บปืนหมดเซฟ
เล่น เล่นเซตสองดีกว่าเล่นเซตสองดีกว่าไอ้เหี้ย เบื่อแล้ว
ไปแล้วเนอะ
มีใครมีหัวตัวโทบี้ให้มั่ง
เฮ้ย
เล่นสองอะไรที่เกตเล่น เอ็ม เค เดี๋ยวร้อง เล่นเล่น
เฮ้ยทำไมมันโดดสูงเฮ้ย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 มันทำไมโดดสูงอ่ะ
ไม่ดับ
ทำไมโดดสูงยังอ่ะเฮ้ย แต่แตกครับกูไปดีกว่า เฮ้ยลุมมันดีกว่า
อะไรจ้ากูจะแตก
ยังไม่มีใครรู้ว่ากูเล่นเซตโกงจัด มันเอา เอ็ม เค มาเว้ย
นินจาครับ
ทันกูปะล่ะ โอ้ยหน้าจอเปลี่ยนสีเหี้ยมันไม่ยอมเรียกไปเลยจ้า
วู้ ตายหนึ่งไป
นินจาก็ตรงนี้ก็โดนสุนัขนินจานะจำไว้นะ
เฮ้ยทำไมมันกระโดดสูงอย่างวะแค่นี้
ไอ้เหี้ย น้อยหีบแล้วเป็น เอ็ม เคพอเกินละ
กูมัวแต่จะทำไรเหี้ยไม่มี
ทำไมโดดสูงอย่างวะ
มามาบ่เล่นบ่เล่นก็ได้บ่เล่นก็ได้
เออ
เฮ้ยทำไมมันกระโดดสูงอย่างวะ
สอง
มัวแต่
ไอตัวนั้น
เล่นสองมันก็ไม่ไหวแล้วแล้ว
จะทำไรเหี้ยมาดารักกูแตกตลอดเลย
เฮ้ย
เลือดเลือดเลือดทิปปืนพี่กูเกือบแดกก่อนเดียว
ไม่ทำไมตัวมัน
เออที่เราเล่นสองมันไม่มีใครไหวแล้ว
มันกระโดดสูงอย่างวะ
เออกูละ เรามันออฟกัสบอกกูกากเอากูไม่ลงกูก็งงเหมือนกัน โอ้
ถ้ามึงไม่ลุมมึงเอากูไม่ลงหรอกนี่คำพูดที่จริงก็ตัวเองก็ไม่ได้โดนลุมนะช็อตเมื่อกี้
ยิงกูไว้เยอะมึงอ่ะมึงยิงกูไว้เยอะ
มึงใจเย็นมึงใจเย็น
ดอกทองอยู่ ชนะ
อ้าวทำไมทำไมกูไม่ตายอ่ะ ขาไปนะเมื่อกี้น่าจะแบบลากหัวทุกเม็ดเลย ครับครับครับ
เสียตาย
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
เฮ้ยอ๋อดีจ้า
นินจาตายอ่ะใคร
นินจาโง่จังวะไอ้เหี้ยจุดสวนรวมผมว่าผมเปลี่ยนตัวดีกว่าไหมคือตัวผมมันมันแปลกกับเพื่อนแล้วมันเอาผมคนเดียวเลย นี่แหละใครอยากสั่งทำตัวมึงมึงก็ดูเอาไว้นะ <laughs> มึงก็ดูไว้นะว่าผมโดนยำขนาดไหนแต่อาจจะผมจะเล่นไก่ก็ได้
เพื่อนโคตรนัวโดนลุมไม่ตาย
คือตัวละครผมมันมันจะทำให้แบบไอ้นี่ไม่ได้อ่ะมัน ยังไงอ่ะมันมันแยกได้อ่ะ มัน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 จุกผมจุกไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวละครผมมันไม่เหมือนทุกคนเลย
ไหวหรือเปล่า
มันแยกออกตัวละครผมมันแยกออกอ่ะตัวละครมันพอพอจะจุกให้มันยิงกันเองได้นะ แต่นี่มันไม่ได้เลยอ่ะ แล้วกูก็โดนยัดอีกแล้ว
มาดินินจาเหรอมาดิ เฮ้ยสามหนึ่ง
เฮ้ยตัวนี้ทำไมมันโดดสูงไปเอ้ยมึงทำไมโดดสูงอย่างวะเฮ้ย
มึงก็กดวีตัวบอกเว้ย
อ้าวเหรอ <laughs> เฮ้ยกด V เหรอกด V ว่างั้น เอาโดนลุมอีกแล้วกูโอ้โห what the fucking shit กูจะแตกเฮ้ย ไม่แตกได้ไงโอ้
นินจาแตก
ว้าย
แตก
นี่ไงกูบอกแล้วนินจาแตกเอากูบอลลง
ไปตัวหลัง
มาลงเฮียอะไรจัดลุมกูขนาดนี้ <laughs> ใครจะไปไหวกับพวกมึงวะมึงลุมกูขนาดนี้
แตกกูบอกแล้วเอากูบอลลงแค่โตดอกมาดิมาดิ
โอ้โห เอาไม่ลง
แตก
เอาไม่ลงจริงๆไม่ไหวอ่ะ
โอ้โหพ่อแตก อยู่ไหนวะพี่ออฟซอสขอโทษที
โบไหว โบไหวเลยเด้อคนเดียว อ่าอีกสักรอบ
มาตลาดเบิร์ดละมั้งงั้นกูว่า
ไอ้เหี้ยไปลุมพวกมึงไม่ได้เก่งหรอกนะไอ้เหี้ย มามึงว่ากับกูดิ มึงกับกูอะเพื่อน
เล่นก่อนเลยคุณพอแล้ว
ถ้ามีการท้อด้วยป่ะฮะเชิบผมกวนตีมันฮะเชิบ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  <laughs> สวนดีกว่ามั้ง
ไปแล้วถึง
<coughs>
รู้มู
กันลุมมึงหละเพื่อน เฮ้ยค้าง อย่าอย่าทำกันอย่างนี้เน็ต
ลุมกูตีกูไปละจ้าโอ้ยกูมืดกูมืดนินจากูมืดเดี๋ยวจะไปตี
กูไม่ตายได้ไงวะน่ะ เอ้ยแล้วทำไมมันเปลี่ยนมาเอากูคนเดียววะเฮ้ยเฮีย โอ้โห งั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนโอ้ยไม่ไหวจริงๆนะครับก็ถือว่าเล่นได้นะเอาตรงคือมันเล่นโซโล่ได้แหละแต่ผมค่อนข้างจะเล่นไม่ถึงนะครับทุกคนครับผมไปละเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย